เฮ้ยเดี๋ยวนะใบนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> หัวหัวเฮ้ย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 ลูฟี่ปะเนี่ยและและโอ้ ตัวนี้เว้ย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 อะไรครับเนี่ย เอ็นสุเทลสุเน เซนซาซึเซ สามสองสามสี่สี่สี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง naklas ไรและวันนี้นะครับเราอยู่กับการ์ดเกม One Piece ที ซี จี เดี๋ยววันนี้นะครับเราได้รับกล่องนี้ต้องเรียกว่าจากร้านคุณภาพอีกแล้วนี่ครับผมดีเลยHalouiS 'Home นะครับผมวันนี้มีอะไรในนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่าต้องบอกเลยว่าจากคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยมีคนกดไลค์นะครับผมขอไป หนึ่งพัน เดี๋ยวผมจะมาจัด carton ให้ตามสัญญาและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่สี่ที่ OP ศูนย์สอง ได้ทำการออกที่เรียบร้อยธีมของงานครั้งนี้เนี่ยก็คือคุกอิมเพลดาวนะครับผมแล้วก็เป็นสงครามมารีนฟอร์ดที่ลูฟี่ได้ฟันฝ่าเข้าไปช่วยเอสนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครหลักๆในฉากนี้เนี่ยมากันแทบทั้งหมดเลยนะครับและตัวเด็ดๆที่เราเขาเรียกว่าเป็นการ์ด rare ของแพ็คนี้นั่นก็คือนี่เลยครับผมเป็น Ghost นะครับผม Ghost rare เอสนะครับโอ้คนที่รอนี่แบบ oh my god ฉันอยากจะฆ่าตัวตายเหลือเกินสิ่งที่ฉันรอแม่งเป็นจริงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเวลา pre-order กันไปตอน pre-order official เนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนะคือไม่รู้เลยว่าจะเป็นภาพอะไรมีตอน pre ไปมีแค่ปกปกเดียวเลยหรือไม่มีแค่พูดเฉยๆว่ามี OP ศูนย์สอง นะครับกำลังจะเปิดให้ pre ก็คือบอกเลยว่าต้องใจแลกใจกันสุดๆนะครับผมพอทีนี้นอกจาก Ghost แล้วใช่ไหมครับก็ยังมีเหล่า พี เอ ต่างๆนะครับผมขึ้นภาพไว้บนนี้เลยแต่ตัวเด็ดๆนั่นก็คือนะครับผมคุซันแล้วตัวผู้หญิงก็เป็นนามิอุตะนะครับผมลองลงมาแล้วก็เป็น เอส พี เอ นะครับที่ไม่ใช่ เอส Ghost นะครับวันนี้นี่แหละที่เราจะมาได้ลุ้นนะครับเวลามี carton หนึ่งเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ Ghost ด้วยนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราซื้อเป็นบล็อกนี่ก็สุ่มๆไปแต่อันเนี้ยคือมีโอกาสสูงบอกเลยว่า top form อยู่แล้วสำหรับราชาตู้ rate อย่างเรานะครับก่อนอื่นแต่ก่อนจะไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะร่วมสนุกนะครับผมบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนี้ผมขอ สองพัน ไลค์แล้ว พี เอ ผมจะทำการสุ่มแจกกิจกรรมนะครับผมให้แชร์หน้า Facebook แบบสาธารณะนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอแต่มึงอย่าเพิ่งไปกดนะดูให้จบก่อนนะเออนะครับผมแล้วเดี๋ยวใบไหนยังไงหลังเราเปิดเสร็จเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นใบไหนเอามาร่วมกิจกรรมนะขอรับผมและนะครับก่อนจะไปอีกนิดหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งครับผมคอมเมนต์แรกมาเลย
อยากให้ทำคลิปแนวเปิดการ์ดจริงๆ แบบนี้บ่อยๆเลยครับผม
ก็อยากจะบอกว่า ได้เลยรับปากเลย OP ศูนย์สาม ถ้ามาแล้วจัดเลยแต่ผมยังไม่หายเสี้ยนเลยนะผมอาจจะมาเปิดอีกหนึ่ง carton ก็ได้คอมเมนต์ที่สองมาเลยครับ
คอมเมนต์ที่สองนะครับผมจานเล่นที่ไหนครับอยากไปซัดกับจาน
เดี๋ยวผมจะตบหัวเกียร์น้อยๆแตกเลยนะครับผมเล่นอยู่ร้านนะครับผม เอ็น เค ใครอยู่หาดใหญ่ในนะครับเขตแปดมา เอ็น เค ได้เลยละแวกนั้นนะครับผมแล้วก็เป็น เอส ดับเบิลยู นะครับสำหรับคนที่อยู่ในตัวเมืองนะครับผมแล้วก็มีร้านพี่วานนะครับสำหรับคนที่อยู่แถวยอวนั่นเองและเร็วๆนี้ก็จะมีแข่งด้วยนะครับธันวานี้รู้สึกว่ามีแข่งเดือดๆเลยเจอผมในงานได้อย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บบรรยากาศในงานแล้วมาดวลกันครับผมพอผมไม่อยากคอมเมนต์แล้วไปลุยกันเลยครับผมไปเอาละครับผมมาผมแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกๆคนได้ดูโอ้โหหนักมากเลยนะของจริงหนักมากมันหนักเพราะเอสหรือเปล่าไม่รู้นะนี่โอ้ my god baby <laughs> ในนี้จะมีโกดอยู่หรือเปล่าครับผมต้องบอกเลยว่าในนี้มีทั้งหมดนะครับสิบสองกล่องนะครับเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับผมในหนึ่งบล็อกเนี่ยจะมียี่สิบสี่ซองนะครับแล้วก็จะมีท็อปปิ้งขาวมาหนึ่งซองนะครับตัวนั้นก็จะเป็น art zoom นะครับผมนี่ก็จะโดยรวมจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ก่อนเลยอ่าข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับกล่องข้างบนจะเป็นอย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องบอกกฎกติกาก่อนนะครับมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ไว้ว่าแบบนี้อ่าอยากจะดูทุกๆใบเลยผมขอบล็อกแรกแล้วกันนะครับจะเปิดให้ดูทุกใบและหลังจากนั้นจะไปแบบรวดเร็วเลยเพราะเราต้องทำอย่างนี้ถึงสิบสองครั้งงั้นก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยกันตัดหน่อยแล้วกันนี่ครับผมหนึ่งกล่องจะเป็นอย่างนี้นี่มี top ออกมาหนึ่งอันตรงนี้เป็น art zoom นะครับตัวนี้เป็น art zoom แล้วก็จะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ซองครับในนี้ โอ้โห เรียกเลยว่าเน้นๆนะครับผมยี่สิบสี่ซองอยู่ในนี้เดี๋ยวเรานับกันก่อนดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนแจก สอง สาม สี่ ห้านะครับยี่สิบสี่ตัวนี้สี่อันนะครับผมจบยี่สิบสี่อันไปถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับผม art zoom ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับมาผมขออนุญาตนะนี่ครับผมชูแวบ โอ้ น้องโดฟาสายสืบลับผมยังจำชื่อไม่ได้ติดอยู่ที่ปากอ่ะจำชื่อไม่ได้เฉยเออติดอยู่ที่ปากนะครับผมอ่ะมาซองแรกกันเลยดีกว่านะครับผมมาเปิดมาแล้วโอเค โอเคนะครับผมใบที่หนึ่งนะครับ นี่ไงนี่ไงดันติโฮเต้อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้เนี่ยนี่นะครับสอง art มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่สอง art จะมาแบบนี้นะอันนี้อันนี้จะเป็น art ปกติอันนี้จะเป็น art zoom ยังไงซูมก็ยังรู้สึกว่าเท่กว่าอยู่ดีนี่ครับ ดูกันแบบชัดๆอ่าโอเคโอ้ยโอ้ยชิปหายแล้วออกแล้ว <laughs> มาบล็อกแรกแม่งออกเลยผมตั้งอยู่ไม่ได้ดูนะครับผมว่านี่ลา สามพัน มีกาดพันหนึ่งนะครับตามมาด้วยฟิล์มสีเขียวชอปเปอร์และ oh my god เดี๋ยวนะพอเท่าไหร่เนี่ยเฮ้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 ย ลูฟี่ปะเนี่ยลูฟี่ปะโอ้ ดาบสีดำแบบนี้น่าจะมีคนเดียวโอเด้งแน่นอนนะครับขอเดาด้งก่อนไอ้แปดแปดคอร์สแปดคอร์สโอเด้งแน่นอนครับผมโอ้โห ซูมกันแบบชัดๆโคตรเท่ เอส อาร์ ธรรมดาเขาบอก เอส อาร์ ธรรมดาแล้วไม่ทำไมมันเท่ขนาดนี้วะเนี่ยบล็อกนี้ดูมันแบบสดใหม่มากโอ้ยมันดูสดใหม่จัดๆเลยเว้ยหรือเราอาจจะไม่เคยโดนตบจากเซตพวกนี้ไงมันก็เลยแบบเออยังไม่รู้อ่ะครับผม นี่นะครับไล่ไป ไล่ไป อุ้ยเป็นยังไงมีเมืองกับเขาแล้วด้วยนะสีเขียววาโนะ และ ชวบซันจิสีฟ้าดูปากผมมีคนเล่นอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ What the fuck โดฟามิงโก้กูไม่มีอะไรเสริมเลยดิเออสนุกแต่มึงลำบากกูเอ้ยมาต่อไปโอ้นี่ครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรนะไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์มา เจ็ดเคโซโลยังอุตส่าห์มานึกว่าจะมาแต่ฟิล์มแต่เป็นอีเวนต์นะเหมือนกับเป็นการฟันดาบนี่วานิลาครับผมวานิลาสีดำ ห้าพัน แล้วก็อุ้ยบูเลตมาด้วยเหรอในแพ็คนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับมีบูเลตมาด้วย นี่และและ นั่นก็คือ ใครวะกาสองพันคอสสองสีดำ อึ๊บโอเค เซนโงคุครับผมกาสองพันเอาไว้ปาได้โอเคไหลกันต่อครับสองต่อไปผมว่านะทั้งคืนนะวันเนี้ยทั้งคืนแน่นอนอ่ะผมวางตรงนี้นะเห็นใช่ไหมอึ๊บวานิลาอีเวนต์ อุ้ยไล่สี่อันนี้น่าจะนับเป็นเซเว่นด้วยนะเนี่ยน่าจะเป็นเจ็ดเทพด้วยนะครับสปาออกมาเกตโกโบเลียมี หกพัน เนี่ยมีแค่เนี้ยผมว่าสีของผมอะ เฮ้บกาสองพันครับ โอ้ นามิครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเป็นนามิแบบ พี เอ อ่ะมีได้มีเสียนะครับแต่นี่เป็นนามิเฉยๆนะนามิฟิล์มเฉยๆเอาครับต่อไปเกาะวาโนะ วานิลา สี่พัน นะครับผมวานิลา แปดพัน ไล่หกอยู่สีแดงน่าจะเป็นลูกเรือโจรสลัดของใครสักคน นะครับวันนี้น่าจะเป็นเผ่ายักษ์วานิลาเหมือนกัน อีเวนต์ครับผมไล่หนึ่งจากสีดำและบลูคครับผมบลูคฟิล์มไปต่อไม่รู้โกดมันจะมาหรือเปล่าแต่ใจก็สั่นๆอยู่ดีชูแวบ เฮ้ยอูซบ ชึบ ชึบเอ้ยเดี๋ยวนะอูซบไม่ได้อยู่ใบสุดท้ายน่าสงสาร ชึบลายสามห้าพันครับนี่ใบนี้ก็ spoil ออกมาแล้วเช่นกันนะผมจำความสามารถไม่ได้เดี๋ยวโดนตบสักทีสองทีเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับผมอ่ะไปกันต่อ โอ้สวยดีครับใบนี้คอสสองวานิลาไล่หนึ่งสามพันเฮ้ยอีเวนต์หนวดขาวครับจะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าไล่หนึ่งไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกันนะ เฮ้ยไล่หนึ่งครับหนึ่งพัน แล้วก็เป็นอีเวนต์ของสีฟ้านะครับผมจ่ายศูนย์เกี่ยวอะไรกับอิมเพลดาวปะผมไม่แน่ใจนะสำหรับใบนี้นะครับผม ด้งใหม่ก็ยังไม่ออกเลยต่อครับผมวานิลาสีแดงวิวานิลาบล็อกนี้มันเยอะจังวานิลาสีม่วง โซโลครับผมในแพ็คนี้ต้องบอกเลยว่าโซโลบ่มีบท อาจจะเป็นเอ่อ time skip แล้วก็โดนแยกจากกันหมดนะครับผมโอเคต่อไปสีดำครับอีเวนต์และและ โอเคสโมกไล่สามโจมตี สี่พัน ความสามารถที่ผมจำไม่ได้นะก็คือเขา spoil ออกมา อยู่นี่หนึ่งใบก็เพิ่งเห็นอ่ะพูดถึงด้งด้งก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เลยแชงส์ เอาหมวกฟางนี่ไปแล้วก็ไปเป็น ราชาโจรสลัดของมึงเลยแล้วเรื่องของมึงอ่ะขอไวกว่านี้แล้วนะครับเออเราเราก็จะเห็นแล้วว่าการ์ดใบเล่นน่ะจริงๆมันก็มีหลายใบแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะมาลุยกันกับใบสุดท้ายอยู่ดีนะครับผมอึ๊บ อึ๊บ เออมิสเตอร์ทรีนะครับผมปะขอไปไวๆเลยแล้วกันเพราะว่านี่เรามายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนี่เราก็ต้องไปแล้วอุ้ยเกตโกโมเลียโอ้รอแต่รอก็ยังมีบทอยู่นะในสงครามครั้งนี้ตอนท้ายนะ นี่ครับ อึ๊บโดฟามิงโกยังอุตส่าห์มามาคอสหนึ่งตีแล้วลงใต้ deck เราพลัง สองพัน ต้องติดหนึ่งด้งด้วยผมจำได้ครับตัวไหนที่ผมอยากจะใช้ นี่กราฟเดี๋ยวนะนี่มีกาสองพันกี่ใบเนี่ยเออมีทั้งกราฟแล้วก็ทั้งเซนโงคุนะครับผมใจคอเริ่มไม่ดีแล้วว่ะเริ่มรู้สึกว่ามันจะไม่มาหรือเปล่าเนี่ยฮึบ ฮึบงานสังสรรค์ปาร์ตี้วานิลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาแต่ว่าขอญาตแต่ว่าขอญาต ขอญาตโอ้ยสโมก พี เอ เฮ้ยหรือหนวดขาววะสโมกหรือหนวดขาวผมไม่รู้เลยขออีกนิดนึงฮึบ ชัวร์แล้วหนวดขาวแน่นอนครับผมไปอ้าวไม่ใช่ครับผมอาคาอินุครับอาธรรมดา อาคาอินุครับผมอ่ะผมว่านะถ้ารอบล็อกหนึ่งแล้วค่อยไปแม่งช้าเกินผมไปแล้วล่ะใครจะดูใบเล็กก็ดูเหอะอุ้ยกาสองพันไล่สี่ เออมันต้องแบบนี้ไปไว เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะทำไมแดงอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะใบนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> หัวหัวหนวดขาวผมก็ไม่เคยเจอว่าทำไมมันแดงขนาดนี้นี่โคบี้ขาวดำต่อไปกันเลยแต่เป็นการเสียเวลา ชึบต้องออกอุ้ยมาแล้วมาแล้วคู่ซันแน่นอนเห็นอย่างนี้คู่ซันแน่นอนนิดเดียวเห็นนิดเดียวผมสายเดาอยู่แล้วคู่ซันแน่นอน ไปครับผมคู่ซันแน่นอน ทำไมกูเดาได้มั่วอย่างนี้อ่ะนี่ครับผม กิซารุ พี เอ ครับผมออกเป็นที่เรียบร้อยกูงงเลยมันมาไวอย่างวะ กิซารุ พี เอ โอ้โหนี่ระยิบระยับเลยนะนี่เห็นปะมันจะมีแบบระยิบระยับเห็นไหมครับโคตรเท่ตัวนี้ถือว่าเป็นสีดำเป็นตัวบล็อกที่ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับของสีดำเลยแหละเรียกได้ว่ายืนถึกยืนทนเลยแหละแล้วไม่โดนสังหารด้วยนะจากเอฟเฟกต์ บอกเลยว่าปวดประสาทอยู่แต่คือบล็อกนี้เราลุ้นได้แค่ leader แล้วนะเพราะว่า พี เอ เราออกแล้วนะครับผมไปไปดูกันต่อเลยครับ โอเค ไปต่อต่อเนื่องครับ <laughs> ดู โคตรจะเหลือเธอ ดงออกไปครับแย้มแย้มสีม่วงคอสสองและเฮ้ยใครวะไม่รู้ใครครับจากในแก๊งในคุกอิมเพลดาวอะแต่ไม่รู้ใครเหมือนกันต่อไปครับผมเหลืออีกโอ้โหเหลือหลายซองจัดอยู่เหมือนกันครับผมว่านะหมดนี่ผมว่าถ้าหมดนี่ยาว ยาวแน่นอนคอสสองครับผมอีเวนต์ไปแบบไวเลยนะ <laughs> มึงบอกมาหลายทีแล้วจะไวกูเห็นไม่ไหวสักทีขอเจ็ดครับผม และอู้ลูฟี่แต่คนละ art นะถ้าเป็น พี เอ จะสวยมากๆเลย art นี้จะเอาหน้ามาใกล้ๆเลยครับต่อไปครับผม เอาด้งออกและสิ่งที่ท่านจะได้เห็นนี่ก็คือสีม่วงคอสสี่ เป็นโหสังหารได้หนึ่งคนรู้สึกว่าคอสเท่าไหร่ไม่รู้ เค โอ คอสเท่าไหร่แต่ผมจำไม่ได้ตัวนี้ยี่สิบสี่ไม่พอหมายถึงว่าตั้งตรงนี้ไม่พอไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราซ้อนเอาแล้วกันโอเคต่อไปครับคอสสี่สีฟ้าโอ้โหสีฟ้านี่ผมจะให้ใครมาหยามไม่ได้และและโอ้ ตัวนี้แข็งแกร่งมากไม่มีการ์ดบนมือบวกพลังอีก สองพัน ครับผมผมบอกแล้วว่าสีฟ้าเนี่ยจะไม่มีใครมาหยามผมได้ถ้าสีอื่นผมไม่รู้อะไม่แปลกแต่สีฟ้าผมต้องรู้ทุกใบต่อไปครับ นั่นก็คือ มาแล้วครับสีแดงสีแดงคอสสองเกาะ สองพัน นี่เลยดูตามนี้เลยอาจจะเป็นตัวยกเพชรนี่หรือเปล่าเฮ้ยเออไม่รู้จักครับน่าจะตัวบั๊กต่อไปครับ ฟึบ นั่นก็คือสีฟ้าคอร์สห้าเอาละงานกูมาละแต่มีเคาน์เตอร์ สองพัน ครับผมมีเคาน์เตอร์ สองพัน มาคอร์สห้าผมขอดูมืออีกนิดนึงเฮ้ยใครวะอ๋อในอิมเพลดาวแน่เลยไอ้ตัวผู้ชายผมดำๆอ่ะกูจำไม่ได้แล้วเอาละมึงนี่แหละไอ้คนนี้แหละ อืมอ่ะต่อเนื่องครับผม วางด้งไว้ แล้วใบนี้จะเป็นสีห้าของสีดำครับโอ้ โอ้ตัวนี้เป็น blocker ตัวเจ๋งนี่เลยมาเลยสอง blocker ตัวโหดบล็อกได้หนึ่งครั้งแล้วก็ขังตัวตีได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมบอกเลยว่าตึงๆเป็นบล็อกตัวตึงเลยว่าซองนี้ผมว่าน่าจะหมดแล้วล่ะมีแค่ พี เอ ใบเดียวตอนนี้นะฮะโอเคอุ้ย ท่านี้สวยว่ะดูดิผมคิดซารุต่อไปครับโอ้ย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 อะไรเนี่ย ตึงๆ สีดำไล่สองน่าจะเป็นอีเวนต์แล้วล่ะ โอ้หมัดไฟของอาคายนุโอเคบล็อกแรกเรียบร้อยนะครับผมจบลงไปที่เรียบร้อยแล้วมาแล้วก็ผมบล็อกที่สองอันนี้ผมไปแบบ speed เต็มมา steam โนวาครอสมิกกิงาเบลเลยนะไปครับ และคอร์สหนึ่งครับผมโอเค ลุยกันต่อซองต่อไป ชึบ อุ้ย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 อะไรครับเนี่ยชิบหายแล้วคือเป็นสีทองอล่างเลยตอนเนี้ยสีทองแบบอล่างชางเฉงมากแต่ผมไม่รู้นะว่าใบนี้คืออะไรแต่ไม่เป็นสีทองแบบสะท้อนมากโอ้ สโมกแน่เลยว่ะเฮ้ยไล่สิบคุซันเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นคุซัน พี เอ ออกเลยเหรอเราเสียดายจัดเลยดิงั้นอ่ะ คุซัน พี เอ เปล่าไม่ใช่โอ้ยังรอด <laughs> ไม่ไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนผมรู้สึกว่าเอ่อออกมาแล้วไม่ใช่ พี เอ มันก็รู้สึกดีสุดๆไปเลยต่อครับผมมา ตัวนี้เป็นอาร์ซูมครับอ่าต่อไป ดงโอเค ต่อไปครับแย้มหน่อยแย้มหน่อยเอออากาศ สองพัน อย่างนี้ไม่กราฟนี่ไงกราฟจริงๆด้วยปึ๊บต่อไปครับเปิดฉากด้วยสีแดงโอ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าเซ็กอีกใบนะอุตะเหรอเอออีวานหรือเปล่า โอ้ขอสูตรอย่างนี้ไม่ใช่ละอีเวนต์ครับไม่ใช่อีวานแต่เป็นอีเวนต์ <laughs> ไม่ใช่มุกนะอันนี้คือมั่วต่อครับผมเปิดมาด้วยเรือของหนวดขาวและ สีแดงครับคอสสองกาด สองพัน ไม่ต้องสืบ กาด สองพัน คอสสองต่อไปครับผมสีม่วงสี่ไปครับต่อไปเปิดด้วยก่อวานุครับหลังจากนั้นคอร์สห้า หนึ่งพัน อุ้ยอันนี้ตาสัญลักษณ์ที่แขนมันมีไอ้นี่ด้วยครับเอฟเฟกต์เฮ้ยแต่การ์ดชุดนี้ก็สวยดีนะคือแบบธรรมดาก็คือธรรมดาแต่สวยก็คือสวยเวอร์ไปเลยมาครับผมเปิดด้วย skill ของคิซารุครับกาด สองพัน ไล่สี่แบบนี้ก็ diamond เลยครับโอเคต่อไปงานสังสรรค์ของอีวานคอสสี่กาด หนึ่งพัน ฟิล์มแน่นอนบลุกโอ้ยเริ่มเสียแล้วเนี่ยเปิดรอบเดียวก็จำได้เนี่ย pro player นี่หว่าต่อไปครับคอสสาม หนึ่งพัน สีดำอย่างแน่นอนนั่นก็คือโคบี้ พรสวรรค์ชัดๆอันนี้ขนาดรอบแรกนะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าอันนี้มีลุ้นอยู่นะเพราะว่าออกมาดีๆคือคุซัน พี เอ ยังไม่ออก ยังมีลุ้นอยู่โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังไงอีเวนต์ไล่สองต่อยเรืออีกหรือเปล่านี่ไงว่าแหละต่อยเรือต่อไปครับ เปิดด้วยเรือครับผม ตามมาด้วยหุยอันนี้ตึงอันนี้ตึงอุ้ยเอามานี่ก่อนเลย หนวดขาวหรือเปล่าออกมาสีแดงงี้เฮ้ยล่างซ้ายเป็นแบบนี้ชัวร์แล้วว่ากูมั่วเฮ้ยอีเวนต์ <laughs> เขาเรียกว่าเหยาหยอกเหยาหยอก เปิดด้วยโซโลครับผม แบบวานิลา ว้าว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 ผู้คุมคุกชื่ออะไรเอ่ยผู้คุมคุกสีม่วงแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือ พี เอ หรือเปล่านะ ไปครับมาเจลเลน ถือว่าได้ตื่นเต้นแต่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาขอกระโดดแบบ ได้เอสอ่ะเขารับกันใบละแสนเลยนะเว้ยแสนสาหัส คอร์สไล่เจ็ดอย่างนี้การ์ดฟิล์มอย่างนี้ลูฟี่แน่นอนครับ ความจำกูนี่มันระดับซุปเปอร์สตาร์จริงวะ เฮ้ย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 มาอีกแล้วมีให้ลุ้นอีกแล้วสีทองแบบนี้อีเวนต์หรือเปล่าน่าจะเป็นอีเวนต์ครับอีเวนต์ของสีม่วงไล่สอง ผมเข้าใจแล้วถ้าขอบทองแบบเนี้ยมีโอกาสเป็นอีเวนต์สูงนะครับแล้วก็ถ้าขอบทองต้องดูค่าไล่ไปเออมันก็จะมีโอกาสเป็นพวกนี้เหมือนกันว้าว มาแล้วครับตึงๆหนวดขาวเปล่าตึงๆผมบอกเลยว่าตึงๆเห็นขอบนั้นไหมตึงๆแน่นอนเฮ้ยแต่อันนี้ผมเคยโดนหลอกแล้วนะหมาป่าอาไคนุขอเดาว่าเป็นอาไคนุไป ไม่โดนหลอกซ้ำสองด้วยไม่ธรรมดาว่ะผู้ชายคนนี้เห็นป่ะผมจำได้ว่าคุ้นๆเหมือนกูเคยโดนหลอกจำได้ทุกคอมโบ วันนี้ลาได้ห้าครับเปิดมา ขอดูหน่อยสิ ไล่สี่ สีฟ้าครับ ต่อไป วันนี้ลาไล่หนึ่งสโมเกอร์ครับผมต่อไป เฮ้ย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 เอาลาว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 ครับผมมาลาวมาลาวหุยหุยรอบนี้แผนที่มันเฮ้ยมันแปลกๆว่ะไม่รู้ว่าแผนที่หรือเกล็ดน้ำแข็งนะตอนนี้ไม่รู้ว่าแผนที่หรือเกล็ดน้ำแข็ง ชิปหายแล้ว เอส พี เอ แน่นอนเลยว่ะตรงนี้แต่มันไม่ใช่กูดดิ ไปครับผม เอสธรรมดา ธรรมดามากเลย เอสธรรมดาครับผมแต่ก็ถือว่าเถื่อนอยู่นะถือว่าเถื่อนอยู่เป็นอาร์ตที่สวยจัดอยู่เหมือนกันครับโอ้สวยมากเลย อ่ะ พี เอ มันต้องอยู่ในหนึ่งในสามนี่แหละเว้ยเอาหน่อยเว้ยจินเบวานิลา ลายสามกาดสองพันต่อไปครับ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ชัดเลยมาละมาละมาละ โอ้ หนวดขาว นี่ครับผมว่าชัดอันนี้ ไปกันต่อยังไม่หยุดยั้ง พี เอ ต้องอยู่ในหนึ่งในสองอันนี้แล้วนะถ้าไม่มี พี เอ นี้แปลกๆเลยนะกินกินมาเลยนะไม่ใช่ใบนี้ละ พี เอ ใบหน้าแล้วแน่นอนยามาโตะล่างอะไรเนี่ยล่างมังกรน้อยเหรอ ถ้า พี เอ ไม่ออกกล่องนี้นี่มันมีกลิ่นสุดๆเลยนะขอดูก่อนนะ เฮ้ย เชี่ยสีแดง คือสีแดงมันได้ลุ้นไง เฮ้ย สีแดง พี เอ เป็นใครไปได้บ้างวะไม่ไม่ไม่ใช่แล้วข้างหลังไม่ใช่เออลายสมุดแสดงว่าไม่ใช่โกดแล้ว เฮ้ยเฮียอะไรวะคิดไม่ออกเลยครับ ลายเก้าก็มีคนเดียวที่ลายเก้าสีแดงหนวดขาว พี เอ ครับผม เฮ้ยบล็อกนี้ไม่มี พี เอ นะครับผมแต่ออกเสกมาผมไม่แน่ใจว่าเสกทับกับ พี เอ หรือเปล่านะครับถ้าเสกออกทับ พี เอ ก็แสดงว่าผู้ซันนี้ก็คือ พี เอ ของเรานั่นแหละนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนบล็อกแป๊บโอเคปะพร้อมครับ รอบนี้ต้องไวกว่ารอบเมื่อกี้นะครับผมปะ เราไปไวสุดๆเลยไวแบบสุดๆเลยครับมาครับผมยามาโตะ ต่อไปครับเฮ้ยทอง และอีเวนต์ครับผม ต่อไปครับ ว้าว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  คูซันแน่เลยวะ นี่ไงโคซันคอสสี่หายากอยู่นะเอาจริง และเป็นตัวที่ได้แลมมือด้วยเพราะว่าได้จั่วตัวที่ได้จั่วด้วยนะครับต่อไป ชูแวบ อีเวนต์ครับผมว้าวเด้งฟันไคโดโคตรเท่อ่ามาเปลี่ยนเปิดการอาร์ตซูมกันหน่อยดีกว่าเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ตัวอะไรครับเนี่ยน้ำมูกไหลด้วยต่อไปครับ เฮ้ย เอาแล้วมาอีกแล้วโอ้ อีวาน ห้ามแย้มครับทีมงานบอกว่าถ้าแย้มเนี่ยมึงตัดสาม อี พี แน่ ได้ครับผมเอสมัดอัคคี ต่อไป เฮ้ย มาอีกแล้ววะ กูอยากแย้มจะจะขาด การสองพันสีม่วงครับต่อไป ฮึบอุ้ยเท่ว่ะมาฟโก้แต่ว่ามันไม่ใช่ พี เอ นะแต่ถึงเป็น พี เอ มันก็ยังดูไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ต่อมาครับ ค่าไล่หนึ่งแบบนี้ บากี้บากี้นี่มี พี เอ ด้วยนะผมอยากจะบอก และ โอ้แก๊งนั้นเลย Impel Down ต่อไปครับผม ปึ๊บ เอื้อลายสามสโมกต่อไป ว้าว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 อุ้ยไปนี้ผมเคยได้แล้ว เอส เอส หรอ เออ ดีใจดีไหมดีใจดีไหมแต่ก็ยังทำใจได้ว่า พี เอ กับเสกยังไม่ออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีเวนต์ครับผมต่อไป คอสสี่ตัวนี้เถื่อนมากผมได้สามก๊อปปี้แล้วอีกใบเดียวใช้ได้เลยต่อไปครับ คอสห้าก่อ สองพัน ในตัวเดิมเย้ ต่อไปครับผม คอสสาม หนึ่งพันสโมกโอ้ยโคบี้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ต้องแย้มจริงว่ะมันคือไฮไลท์เลยมั้งเนี่ยตัวอะไรครับแต่ผมคุ้นจัดเลยว่ะคุ้นจัดจัดเลยว่ะ มันได้แล้วอ่ะคือมันคุ้นมากเลยอ่ะผมรู้แล้วโอเด้ง และต่อไปครับ คอเจ็ดอย่างนี้ก็รูฟี่ ไหลๆกันไปเลย อุซบครับและ อีเวนต์โอ้ยไม่ใช่อีเวนต์ว่ะโอ้ฮูซันอีกแล้วเหรอพีเอกูไม่ออกแล้วดิอย่างเงี้ย อะไรของมึงนี่น้อง เสกออกอีกแล้วครับผม อืมจบละ ไปไวเลยแล้วกันงั้นโอเคไล่สี่ไดบอนโอเคต่อไป ไล่สี่บรูค ต่อไปครับ เฮ้ยสีฟ้าอีเวนต์ไล่ศูนย์แน่นอนโอเคต่อไป ไล่หนึ่งบอมีที่ตั้งแล้ว ลองท้ายครับผม เฮ้ยกูรู้สึกไม่ดีใจเลยโอ้ไล่ห้า ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะขึ้นบล็อกใหม่ครับผมมาเรียนต่ออุ้ยอะไรอ่ะอีเวนต์โคตรเท่ช่างแมงต้องรีบ ว้าวมาเลยใบแรกแชงค์ตามมาด้วยโอเค ต่อไปครับ ปึ๊บบากิ ต่อไปเริ่มสามสี่ กาดสองพันครับผมสีฟ้าผมมีสัมผัสว่ะใบนี้เห็นปะ สัมผัสที่มั่วต่อไปครับผม เฮ้ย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 ตัวคุมคุก ต่อไปโอ้ มาแล้ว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 อะไรไม่รู้โอ้อีวานส์ ไปตรงนี้แล้วกันครับใบใช้งาน ไปกันต่อ ไล่สี่ครับมอฟโกต่อเนื่องเปิดมาด้วยแฟรงกี้และตามมาติดๆด้วย ไม่มีคำบรรยาย ไล่สองกาดสองพันครับผม กราฟต่อมาเปิดด้วยวานิลาคอร์สสี่ไล่ศูนย์อีเวนต์ ต่อไปครับ อีเวนต์ไล่หนึ่งไคโดลองจ้าต่อไปครับผม เฮ้ยคิซารุ ไม่ใช่ครับมั่วไปเรื่อยอยากได้จนหลอนนะเราประมาณนั้นนะต่อครับผม และ นี่ก็คือ ไล่สี่ครับตัวใช้งาน โอ้ก็ได้ดันไล่ห้านี่ถ้าได้สี่นะพลังเจ็ดพันนี่เถื่อนเลย <laughs> เพียยังไม่ออกเราก็ยังใจชื้น โอเคสโมกไหลยาวครับ สีม่วงไล่สามกาดสองพัน ไปครับ ว้าวใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยมาเป็นเพลิง เอส พี เอ แน่ <laughs> เฮ้ยผมว่าแม่ง เอส พี เอ แน่เลยว่ะไฟแม่งชัดจัดๆเลยอะ ไฟมันชัดมากเลยว่ะเหลือใครนู้วะไฟมันมีแค่สองตัวเดี๋ยวผมดูหัวแป๊บอุ้ยแต่ว่ามันแวววับจับตามากอุ้ยขอดุชัดแล้ว ลุง ลุงมา อาคาอินุครับผมไม่ไม่สนับสนุน ไม่ได้สนับสนุนกูเป็นแบบโอ้โหอาคาอินุ พี เอ ใบนี้ใช้งานด้วยนะลงมาแล้วก็ซัดหนึ่งตัวลงไปนอนกิ้งไงเป็นขี้ พี เอผมออกอีกแล้ว พี เอโง่อีกแล้วแม่งเงย ไปต่อรวดเร็ว ขอสาม ต่อไป เอออกอีกแล้วโซโลขอสองต่อไปครับโว้วว้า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 วกุสันไล่สี่ นี่ไง ต่อไปครับ โอเค การ์ดสองพันคือผมบอกเลยผมเคยเล่นนะมือขาดแล้วก็บล็อกน้อยแต่พอได้เซตนี้มาผมว่าน่าจะเถื่อนกว่าเดิมเยอะการ์ดสองพัน สีแดง ไปต่อ การ์ดหนึ่งพันสุดท้ายครับ อย่าบอกนะซองนี้หนักแปลกๆอย่าบอกนะโอ้ย โอเด้งครับผมจำได้แล้วคือเห็นแบบวุบวับแล้วก็จำได้แล้ว นี่ครับผม เดินเดินมาแล้วก็มึงก็มาแทงแล้วก็อยู่ๆก็กลับตัวอะไรของมึงหลอนๆอ่ะบล็อกต่อไปHalouiS 'Home หรือว่าพี่หลุยของเรานั่นเองนะครับผมหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของบริษัทคิดแอนด์คิดนะครับจำกัดที่จำหน่ายสินค้าถูกลิขสิทธิ์เรียกได้ว่าเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนะครับสำหรับมกของค่ายบันไดและค่ายอื่นๆอีกมากมายนะครับผมและขอขอบคุณ Modern Card ด้วยนะครับผมที่ทำให้เกิดคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาได้นะครับ